พี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีน้องกุ้งน้องแกมเด้อ โอ้ เพิ่นยก
ยังบ่แล้วอยู่
เพิ่นยก
ยังปิ้งบ่แล้วนะ
เพิ่นยกแนวกินไปให้ช่าง พี่น้องเอ้ย สบายดีสาวบัวเด้อ มายังได้ยังอันนี้
หอย
โอ้ หอยกับตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงของตู้สิทธิ์เบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ เบิดสู่หม่องสู่บ่อน บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาว แล้วก็อยู่ทางต่างประเทศ พี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับเบิดทุกคนทุกท่าน เข้าสู่ช่องยูทูบของตู้สิทธิ์ ปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งทีมงานช่างแก้วกินข้าวเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสาวบัวกับลูกๆเพิ่น แล้วก็แม่เพิ่นเฮ็ดหยังให้ช่างแก้วกินมื้อนี้พี่น้องเอ้ย สิพาพี่พาน้องเปลี่ยนบรรยากาศเบิ่งเพิ่นกินข้าวกินน้ำบาดนี้พี่น้องเนาะ <laughs> แล้วก็สิพาพี่พาน้องไปอัปเดตเบิ่งเลย ว่าเฮือนของสาวบัวนะฮอดขั้นใดอีกเนาะ ว่าแนมเข้าไปนี่เป็นห้องนอนเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ไวอีหลีพี่น้องเอ้ย เนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องไป กะฝากพี่น้องติดตามรับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทางตู้สิทธิ์ แล้วก็ทีมงานของตู้สิทธิ์เนาะ ตู้สิทธิ์ ปันสุข ทีมงานของตู้สิทธิ์ ปันสุข แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทางช่างแก้ว ทีมงานช่างแก้ว แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจครอบครัวของสาวบัวอีกแน่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ บ่ข้ามโฆษณาให้แน่เด้อพี่น้องเด้อ โดย แล้วก็ถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ ก็ขอให้ร่ำให้รวย สุขภาพแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝากรักษาสุขภาพนำเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้อากาศหนาว ไปพี่น้อง ไปเจอกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ สิพาไปเบิ่งเพิ่นกินข้าวกินน้ำนำกันพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีน้องกุ้งน้องแกมเด้อ โอ้ เพิ่นยก
ยังบ่แล้วอยู่
เพิ่นยก
ยังปิ้งบ่แล้วนะ
เพิ่นยกแนวกินไปให้ช่าง พี่น้องเอ้ย สบายดีสาวบัวเด้อ มายังได้ยังอันนี้
หอย
โอ้ หอยกับตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
อ้ายกินข้าว
พุ้น อ้ายแก้ว สบายดีเด้ออ้ายเด้อ อ้ายกินข้าวอ้าย ไป ไป ฮอดโมงพักผ่อนเพิ่นพอดีได้นี่เนาะ สบายดีเด้อช่างพรเด้อ เอา ได้เวลากินข้าวแล้วบัดนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศนำกัน ตอนเพิ่นกินข้าว ยังบ่เคยถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งจักเทื่อพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ย ไป ไป เดี๋ยวตู้สิทธิ์สิพาไปเบิ่งพี่น้อง พาไปเบิ่งทีมงานช่างแก้วกินข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าสาวบัวเพิ่นเฮ็ดหยังให้กินมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ຕົ້ມຫອຍ ມີແຕ່ຕົ້ມຫອຍນີ້ບໍ່ສາວບົວ? ປາເດ້ ຊິກິນຄາບໃດຄາບແລງ?
ແລງ.
ອໍ
ແຈ່ວກໍບໍ່ມີ.
ແຈ່ວບໍ່ມີສາວບົວ. ແຈ່ວແປັບ <laughs> ໂອ້ຍ ໄອ້ແກ້ວຕໍ່ວ່າໄດ້ນີ້ ຄືບໍ່ມີແຈ່ວ.
ຕໍ່ວ່າຕົ້ມຫອຍ
ໂອ້ ແນມມານີ້ ໄອ້ແກ້ວ ແນມມານີ້ ບາດໜຶ່ງ. ໂອ້ ຖ່າຍຮູບເອົາກ່ອນ. ຫອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົ້າ ສະບາຍດີເດີຕູ້ເດີ. ຫອຍ
ເມນູຫອຍ
ເມນູຫອຍ
ຕຳບັກຫຸ່ງເນາະ
ຜູ້ໃດເດ້ມັກເມນູຫອຍນີ້ເນາະ.
ກິນໄດ້ຢູ່
ເຮົາກໍມັກຄືກັນໄດ໋ນີ້ ເພາະວ່າຄຳວ່າກິນຊີ້ນດຸຫຼາຍກໍເບື່ອໄດ໋ໄອ້ແກ້ວ. ຄືຊ່ວງໜຶ່ງນະຕຸຄຳ ຊີ້ນຫ້າມື້ຕິດວະ <laughs> ຊີ້ນນະ
ກິນແຕ່ຊີ້ນເນາະ
ຊ່ວງບຸນນະເດ້
ຊ່ວງບຸນ
ຫ້າມື້ຕິດເລີຍ.
ໄປບຸນໂດດໄປດອງ ໄປດອງໄປຂຶ້ນເຮືອນ.
ແມ່ນ ຊ່ວງນັ້ນໄອ້ແກ້ວຂຶ້ນເຮືອນນ້ອງໄອເດຍ.
ແມ່ນ.
ມາເຮົາກໍຊື້ຊີ້ນມາອີກ ມື້ລະ 2 ໂລ 3 ໂລ ຊອຍຈຸ.
ເຈີບຸນ
ຕໍ່ມາບຸນອີກ ສະຫົວເອົາມາອີກ 1,500 ເບື່ອບາດນີ້.
ຕ້ອງມີຜັກນຳເນາະ.
ແມ່ນ ມາໃຫ້ກິນຫອຍບາດນີ້.
<laughs> ຫອຍກໍກຳລັງພໍດີ ແບບຈິ້ມຍາກບໍ່? ພໍດີເນາະ.
ກິນຫອຍແກ້ມຕຳບັກຫຸ່ງ.
ບໍ່ໄດ້ຈິ້ມງ່າຍເນາະ. ໂອ້ ອ້ວນຢູ່ເນາະ.
ເຂົານ້ອງອັນນັ້ນໄປກິນຢູ່ເຮືອນປະມານບໍ່? ເນາະ ບໍ່ເຫັນ
ເພິ່ນນະບໍ່?
ທີມງານນັ້ນໄວລຸ້ນນັ້ນແຫຼະ.
ອ່ະ ກິນເຂົ້ານຳກັນ.
ເອົາ ໂດຍ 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 ເອົາກ່ອນ ເອົາກ່ອນເນາະ.
ອາຫານບ້ານເຮົາໂລດແຫຼະນີ້ເນາະ.
ຕຳບັກຫຸ່ງ
ຕຳບັກຫຸ່ງກັບຫອຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄກ່ ແກງກໍແຊບໄດ໋ຫອຍ.
ແຊບບໍ່?
ຕາກົ້ນ ແລ້ວກໍແກງໃສ່ຜັກນາງເລີດຫັ້ນນະຕຸ.
ສົດນ້ຳພ້ອມເນາະ.
ສົດນ້ຳພ້ອມ.
ກໍໄດ້ຍິນສຽງເພງເນາະ ເພິ່ນເປີດເພງອອກໝ່ອມເນາະ.
ສຽງເພງຢູ່ໃສຕຸ?
ຢູ່ໃນບໍ່ຈັກ. ອໍ ແນມເຂົ້າໄປຫ້ອງແລ້ວເບິດແລ້ວບັດນີ້.
ກໍໄວຂະໜາດເນາະ.
ແມ່ນ.
ລືມປິດ
ກິນເຂົ້າກ່ອນກໍໄດ້ເນາະ ບໍ່ໄດ້ຈັ່ງເຂົ້າໄປປິດກໍໄດ້ ບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າເຮົາຍັງຊິຍ່າງເຂົ້າໄປເບິ່ງ. ມື້ອື່ນນີ້ຄືວ່າອ້າຍແກ້ວເພິ່ນຊິເທຄານ ເທພື້ນເລີຍໄດ໋ນີ້ ເທພື້ນໃຫ້ເລີຍ ທາງໃນນີ້ ເທເລີຍບາດນີ້. ຄັກພຸ້ນ ຍັງນ້ອງແກມເອົາຫຍັງອີກມາເສີບອັນນີ້? ໄກ່ ປີ້ງໄກ່. ໂອ້
ເສີບປີ້ງໄກ່ອີກພີ່ນ້ອງ.
ຄືສີດຳຕິລະ ບໍ່ແມ່ນໄໝ້ບໍ່?
<laughs>
ໃໝ່ແລ້ວບັດນີ້
ສີເປັນແນວນີ້ເນາະ ສີຕ້ອງເປັນແນວນີ້
ສີໄກ່ແນວນີ້ເນາະ
ສີໄກ່ແນວນີ້
ເປັດໄດ້ນີ້ຮະ
ເອີ ເປັດ ເປັດ ແຕ່ພໍຈັ່ງສີແບບນີ້ເນາະ ແມ່ນ ເປັດ ເປັດ
ເປັດ ຄືຊິແມ່ນຊະດອກ
ແມ່ນຢູ່ ເພິ່ນວ່າເປັນຊື່ເປັດເດ້ວານ
ເປັດວານນີ້ບໍ່
ແມ່ນ ຊ່ຳນີ້ເດ້ນີ້ເມນູພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມື້ແລງອີກກະປາອີກສອງໂຕ ໂຕບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ
ກ້ອຍແລ້ວເນາະ ມະແດງເນາະ
ແມ່ນ
ປາຕົ້ມປາພີ່ນ້ອງເອີຍ
ກ້ອຍແລ້ວກໍທັງຫົວທັງຫຍັງເຮົາກໍເຮັດຕົ້ມບໍ່
ຕົ້ມ ສົດນ້ຳ
ຄັກປານນັ້ນເນາະ ໂອ້ ລົມພັດບ່ອຍໆ ເຢັນຄັກອີ່ຫຼີອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ເລີ່ມໜາວອີກແລ້ວເດ້ນີ້ ບາງສອງມື້ທີ່ຜ່ານມາກະບໍ່ເຢັນປານໃດ ບໍ່ຄ່ອຍມີລົມ
ໂອ້ ທາງບ່າວແກ້ວເພິ່ນກິນຢູ່ ນົວຢູ່ບໍ່ແກ້ວ?
ນົວຢູ່
ນົວຢູ່
ເສຍແຕ່ດຳຂະລຶ
ດຳຂະລຶ
ໄຟໄໝ້
ໄຟໄໝ້ບໍ່ ຈັກວ່າພ້າວຢ້ານບໍ່ທັນເນາະ
ແມ່ນ
ຢ້ານບໍ່ທັນ
ຄວັນ
ຊ່າງປະຈັກ ກັບອີກຢ່າງອັນເຕົາເພິ່ນກໍນ້ອຍເນາະ ເນາະ
ແມ່ນ
ຢ້ານບໍ່ທັນ
ເຕົານ້ອຍ ເຕົາບໍ່ກວ້າງ ທາງບ່າວພອນຄືຊິຫິວແຮງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ
ບໍ່ແມ່ນວ່າຫິວ ຜູ້ໃດກິນແບບບໍ່ປາກນະ ຄືແສດງວ່າແຊບ
ແຊບແຮງ
ແຊບແຮງ ແຊບແຮງ ເຮົາກໍຊິພະຍາຍາມຖາມ ເຫັນໃຜກິນບໍ່ປາກແຮງຢາກຖາມຜູ້ນັ້ນ
ຖາມໂລດເນາະ
ແມ່ນ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເນາະ ແລະ ເກັ່ງອ້າຍແກ້ວເພິ່ນເນາະ ຮັບຜິດຊອບຄົນຫຼາຍຄົນເດ້ພີ່ນ້ອງ ເປັນຜູ້ນຳຄົນນີ້ມັນບໍ່ໄດ້ງ່າຍເດ້ເນາະ
ແມ່ນ
ຍາກຢູ່ເດ້
ກິນໄດ້ຈ້ະເຈົ້າຕູ້
ຍັງ ຈະໃຫ້ຖ່າຍໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງພາບບັນຍາກາດແລ້ວກ່ອນ ເຮົາວ່າເຊື່ອວ່າອ້າຍແກ້ວນີ້ ກ່ອນເພິ່ນຊິມາເປັນຫົວໜ້າໄດ້ນີ້ ເພິ່ນກໍຄືຊິເປັນລູກນ້ອງມາກ່ອນເນາະ
ແມ່ນ
ແມ່ນບໍ່ອ້າຍແກ້ວ? ເປັນລູກນ້ອງມາກ່ອນແຫຼະ ຜູ້ໃດກໍໄດ້
ເມນູຫອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຜູ້ນີ້ກໍບໍ່ປາກເລີຍ ອັນນີ້ມີແຕ່ກິນກັບກິນ ອັນນີ້ເນາະ ໂອ້ ບໍ່ປາກບໍ່ຕີງເລີຍອັນນີ້ ແຮງວ່າ ເອົ້າ ຖາມແຕ່ອ້າຍແກ້ວ ຖາມໂລດ ຖາມແຕ່ພໍ່ແກ້ວຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນວ່າ
ຊິກິນທາງນີ້
ຊິກິນທາງນີ້ ຢ່າຖາມຂ້ອຍເດີ ເພິ່ນວ່າ ແກ້ວກໍມາແຕ່ເວົ້າໂລດ ງ່ວງມາໂລດ ຊີ້ນເປັດເບິດ ພຸ້ນມາອີກແລ້ວໃດ ຍັງບໍ່ເບິດໃດ ຜູ້ນ້ອງກຸ້ງມາອີກແລ້ວ ມັນຍັງເດ້ບາດນີ້ ເອົາຕົວບໍ່ໄໝ້ມາໃຫ້ບໍ່ບາດນີ້ ໂອ້ ເນາະ
ເນື້ອລ້ວນໆ ຕົວນີ້ເນາະ ລອງດູແກ້ວ
ລອງເບິ່ງກ່ອນ ຊີ້ນຂາມັນ
ເປັນຈັ່ງໃດ?
ນົວໆ
ຄັກໆໆ ຄັກຢູ່ ຄັກຢູ່
ເປັດເນາະ ເນື້ອເປັດມັນຕ້ອງແຊບຢູ່ແລ້ວ.
ຄຳວ່າຢູ່ເຮືອນສາວບົວນີ້ຍັງໄຄແນວໜຶ່ງໃດ ທາງຊ່າງແກ້ວເພິ່ນເວົ້ານະ ຕູ້ຄຳ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າກິນເຂົ້າຖືກເວລາ
ຕົງເປະ
ຕົງເປະ
ກະເພາະເຮົາກໍຊິໄດ້ທຳງານຖືກເວລາ.
ແມ່ນ ເຮັດງານເຮັດວຽກກໍບໍ່ເມື່ອຍ ເພິ່ນວ່າ. ອັນຄຳວ່າຢູ່ອັນ ຄືຢູ່ເຮືອນນ້ອງນຸ່ນພັດປ້າເພິ່ນພັດຄາເອົາລູກນ້ອຍ ຍາກລູກນ້ອຍແດ່
ເນາະ.
ນ້ອງນຸ່ນພັດ
ບໍ່ທ່ວງບໍ່ທັນແດ່
ຍັງນ້ອຍແດ່.
ແມ່ນ.
ແຕ່ມີຫຼາຍຄົນມາຖາມວ່າຄືບໍ່ໄປອັບເດດເບິ່ງແດ່ນ້ອງນຸ່ນນະ.
ໂດຍ.
ເຮືອນເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງເນາະ. ໂດຍ. ຄືເຮົາແຈ້ງໄປ ດິນຍັງບໍ່ໄດ້ເຂົ້າ. ແລ້ວກໍມີຄົນທັກມາອີກວ່າ ນ້ອງນຸ່ນ ນ້ອງນຸ່ນຂອງພີ່ແຊມຫັ້ນນະ ດອກເຕີແຊມນະ ຄືບໍ່ໄປຫາເລີຍ.
ໂອ້ ຢູ່ເຊໂນພຸ້ນບໍ່?
ແມ່ນ ດຽວມື້ນີ້ຊິພາໄປເນາະ.
ມື້ນີ້ເຮົາຊິເຂົ້າໄປເນາະຕູ້ເນາະ.
ພາໄປຫາ.
ຄືຈົບຈາກຄລິບນີ້ເຮົາກໍກັບ.
ແມ່ນເພິ່ນເລີກກັນແລ້ວບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດເພິ່ນວ່າ. ໂອ້ ຄືເຮົາງຽບເລີຍເດ້.
ນີ້ຄືມີ FC ຖາມມາເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ໂດຍ ແຕ່ກໍໄປເຮັດໄປໄດ້ບໍ່ມື້ນີ້ຕູ້? ໄປ
ແມ່ນ.
ມື້ນີ້ໄປເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ. ແຕ່ລະມື້ເຮົາກໍຊິໄປຢູ່ ແຕ່ເພິ່ນບໍ່ວ່າງເນາະ.
ດຽວຕູ້ສິດຊິຖືກ້ອງໃຫ້ຕູ້ຄຳ ຕູ້ຄຳຍ່າງເຂົ້າໄປປິດເພງເນຍ ເພາະວ່າດຽວເຮົາຊິເຂົ້າໄປອັບເດດທາງໃນ.
ທາງໃນບໍ່ຕູ້?
ມາ ຂ້ອຍຊິຖືກ້ອງເຈົ້າຖ້າ.
ເດ້ ຫອຍຫັ້ນນະ ມັນງຽບແລ້ວ.
ຫາກເບິ່ງຄືຊິຫຍາບເນາະເປັດນີ້.
ແກະໃຫ້ເປົ່າ ເປັນຫຍັງແຕ່ບໍ່ ເປັນນົກ
ໂອເຄຕູ້ ໂອເຄ
ຮຽບຮ້ອຍບໍ່?
ຮຽບຮ້ອຍ.
ເອົາ
ເຈົ້າໄປເບິ່ງຂ້າງໃນບໍ່?
ແມ່ນ ດຽວເບິ່ງເພິ່ນກິນກ່ອນ ເບິ່ງເພິ່ນກິນກ່ອນເນາະ. ກິນເປັນຕາແຊບບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາເດີ ມາເດີ ເອີ້ນເພິ່ນແດ່ເດີ.
ມາເດີ ມາເດີ.
ເຮີ້ຍນະ ນີ້ບໍ່ປາກເລີຍອັນນີ້. ໂອ້
ຕຳບັກຫຸ່ງຈີມຫອຍ.
ໂອ້ ບັກຫອຍກັບເພິ່ນ ບ່ອນເພິ່ນອີກຫຼາຍໆກວ່າໝູ່ <laughs> ໄວກວ່າໝູ່ນະເພິ່ນນີ້ ປັບປັບປັບໂລດເນາະ. ວິທີຈີ້ມ ເຮົາຈີ້ມນະ ໄດ້ວິທີຈີ້ມ.
ກິນລະ.
ຈີ້ມຫົວ.
ໂອ້ ລະ
ມາກິນເຂົ້າ.
ເອົາ ນ້ອງຫຼາກິນເຂົ້າເດີ.
ສະບາຍດີເນາະ.
ນີ້ຄືເປັນ
ແປ້ງນົວ. ໂອ້ ເຮັດເມນູຫຍັງເນາະມື້ນີ້?
ບໍ່ຮູ້.
ໜ້າກະຊິເຮັດບໍ່?
ໂດຍ.
ຄືແປ້ງນົວ ຄືແປ້ງນົວ ຊູລົດ ອາຍິໂນໂມໂຕະ.
ຊື້ລົດ.
ຊູລົດ.
ອໍ ຄິດວ່າຊື້ລົດ.
เนาะ เฮาแนมเห็นเฮาก็กลืนน้ำลายนำเลย
<laughs> อยากว่าตู้
อยากแล้วครับ ท้องข่อยคันเว้าได้ เพิ่นก็เว้าได้ พาไปกินทอด <laughs> อร่อยอร่อย อากาศผัดคักเนาะ ลมเย็นพอดีคัก พี่น้องเอ้ย
แต่มื้อเช้านี่ฝนตกได๋มื้อเช้านี่
เนาะ
มามื้อเช้านี่ฝนตก
ช่างเป็นเนาะ ฝนตกเดือน
ทางนี้บ่ได้ตกบ่ทางนี้
ตกอยู่หน่อย
ฝนตกเดือน 1 เดือน 12
ทางนั้นบ่ได้เงียบเลยเนาะ
ทางนั้นน้ำจนแบบว่าเป็นหนองข้างทางนะ
ตกแฮงเติบ
เซโนเนาะ แฮงอีหลีเซโน ช่างเป็นบ่
เด้อ ตอนเฮาออกมา
มันทำงานที่
ทำงานบุญนี่บ่
มันฝาก
โอ้
ครับ ตกใส่วันชาติบ่
ย่านแม่ ย่านแม่เนาะ
มี FC คอมเมนต์เข้ามาอีก อันนี้สิเว้าสู่อ้ายแก้วฟังว่า คือบ่เอาดินทรายรถมาถม <laughs> ทรายรถเท่าใดพี่น้อง <laughs> เบิดเป็น 2-3 หมื่นพุ้นได๋นี่
จักสิเต็มหรือบ่
ป้าโธ่ อีหลี ระดับ 30,000 30,000 รถคันเต็มตัวนี้ ระดับ 10 รถบ่ 10 รถ 10 ปลายรถบ่ได้ดินทรายกะ 10 รถนะเนาะ
มันก็เลิกเติบได้
หรือว่าประมาณห้ารถบ่พี่น้อง เบิ่ง แต่ว่ามันเลิกเนาะ ตู้คำเนาะ
เลิก มันเลิก
เพราะว่ามันบ่คุ้มนะ มันแพง
แพง
ดินทรายมันแพงเนาะ
ทรายสี่รถนะ เต็มยกสี่รถ
สี่รถ
สี่รถหนึ่งบ่
โอ้ สี่รถ แก้วว่าสี่รถ
โอ้ย นึกว่าเอาดินทรายดูบ่เนาะ
เฉพาะตัวนี้ไง
เฉพาะตัวนี้
เฉพาะตัวทางหน้า ห้องละสองรถ เออ เนาะ มาพี่ พี่
พอบ่ตู้
ห้องละสองรถ เออ เนาะ อันว่า 10 รถพุ้น ใส่ก็บ่ฮอดได้ซะ แม่นความ FC อยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะซะ ที่แรกเฮาก็บ่จักเนาะ
แม่น
คำว่าห้องละสองรถนี่ รถหนึ่งมันตกอยู่ประมาณ เฮาไล่ว่ารถ 2,000 สี่รถ สี่รถประมาณเกือบหมื่นพุ้นได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เกือบหมื่นคือกันบ่ตู้
เกือบหมื่น หลักหมื่น
สี่รถ หม่องนั้นแฮงเลิกแท้ หม่องวางปูน
เลิกบ่
แม่น ตรงนั้นสิเลิกอีกได้ตู้
บ่ เบิ่งไปเบิ่งดู
เพราะว่ามันเป็นขุมเนาะ
เฮาก็สิได้ปะให้ทางจุเพิ่นกินข้าวเลยซะเนาะ ตู้คำเนาะ มาเบิ่งดู มาเบิ่งทางพี้ซะ
เพราะว่าตรงนี้มันสิเลิก เลิกกว่า
โกนกว่าเนาะ
โกนกว่า มันเป็นขุมเป็น
ດຽວເຮົາຊິເມືອປຶກສາທາງ
ອ້າຍເພິ່ນບໍ່
ອ້າຍຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນ ເພາະວ່າ
ໃຫ້ລໍບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດເນາະ?
ລໍບໍ່ອ້າຍ ຫຼືວ່າ
ເອົາຊາຍເລີຍ
ເອົາຊາຍເລີຍ. ທຳເອົາຊາຍເລີຍນີ້ກໍຊິໃຊ້ງົບປະມານສີ່ລົດ ທາງອ້າຍແກ້ວເພິ່ນວ່າເນາະ.
ໂດຍ.
ກະເບິດຢູ່ ເບິດໄລ່ຊະວ່າ 10,000 ເນາະຕູ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າຄຳວ່າເຮົາຖ້າອັນ
ດິນ
ຖ້າດິນນັ້ນນະ ມັນພັດລົດໜຶ່ງ 500 ໜຶ່ງໄດ໋
ແຕ່
ພີ່ນ້ອງ
ຊ້າ
ລົດ 500 ບັດຊາຍອັນນີ້ລົດຫ້ວຍ ຕີໃສ່ວ່າລົດ 2,000 ບາດນີ້ ປາໂທ້ ສີ່ທົບ ເສຍດາຍເງິນອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໜັກເນາະ ໜັກໄດ໋ທຸກຄຳເອີຍ.
ແມ່ນ ຄືທັງເບິດນີ້ກໍຖ້າດິນແມ່ນບໍ່ຕູ້ ທາງແກ້ວເວົ້ານະ?
ຖ້າກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ເຮົາກໍມີທາງອື່ນເຮັດຖ້າຢູ່ເດ້.
ແມ່ນ ແຕ່ໝາຍເຖິງວ່າ
ລໍຊະເນາະ ນອກຈາກວ່າເຂົາບໍ່ມາອີ່ຫຼີ ມັນເບິດທາງແກ້ກ່ອນ.
ເຂົາໃຫ້ລໍກໍຕ້ອງລໍກ່ອນແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮົາບໍ່ໃຈຮ້ອນ ເຮົາເສຍເງິນເສຍຄຳລ້າໆເນາະ ເສຍເງິນຫຼາຍຊື່ໆ.
ເພິ່ນລໍກໍຖ້າ
ລໍກໍລໍ
ເຮົາກໍໃຫ້ເພິ່ນເຮັດໄປເລື້ອຍໆ.
ແມ່ນ
ສາບໂບກປູນ
ຕູ້ເບິ່ງແດ່ ເຈົ້າງ່ວງມາເບິ່ງອັນນີ້ ເຈົ້າວ່າແປກ ແປກບໍ່? ແມ່ນຫຍັງແປກບໍ່?
ໂອ້
ຮະ?
ບລັອກ
<laughs> ບລັອກເບິດແລ້ວ ຊາຍກໍເບິດ ນ້ອງ ບລັອກກໍເບິດ ແຮ່ກໍເບິດ ພີ່ນ້ອງ. ຮະ? ບໍ່ພໍ
ບໍ່ພໍ ມາເພີ່ມກໍບໍ່ຫຼາຍເນາະ.
ມາ ຕ້ອງເອົາມາເພີ່ມ ແຕ່ວ່າອາດຈະບໍ່ຫຼາຍດອກ ທາງໃນກໍກໍ່ຫ້ອງເດ້
ເພາະວ່າມັນຍັງສູງເຕີບໄດ໋ຕູ້ ຍັງສູງເບິດທັງສາມ.
ແມ່ນໆ ບໍ່ພໍເນາະ ດິນບລັອກນີ້ ອາດຊິໄດ້ເອົາເຂົ້າມາເພີ່ມ ເພາະວ່າອາດຈະມີທາງຫຼັງນຳເດ້ຕູ້.
ແມ່ນ.
ອ່ະ ໄປຕູ້ ເຂົ້າໄປເບິ່ງທາງໃນບໍ່?
ເຂົ້າເບິ່ງໃນຕູ້.
ແມ່ນ ສະຫຼຸບແລ້ວເຮົາກະຈະລໍກ່ອນຊະໂຕນີ້
ລໍດິນເນາະ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລໍດິນດີກວ່າ ເພາະວ່າເຂົາຈະເອົາດິນຊາຍເລີຍນີ້ ເບິດເງິນ
ງົບຫຼາຍ
ເພາະວ່າໃນລະຫວ່າງທີ່ເຮົາລໍນະ ເຮົາກໍເຮັດແນວອື່ນໄປ ແບບໂບກ ສາບ
ເທພື້ນ
ເທພື້ນເທຫຍັງອະເດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນກໍແບບນັ້ນເນາະ.
ແມ່ນ.
ມັນກໍບໍ່ໄດ້ຈຳເປັນ ຈຳເປັນຢູ່ ແຕ່ມັນກະເຮົາເຮັດຕາມຫຼັງກໍໄດ້ ແຕ່ມີຄວາມໝາຍ
ເຮົາເອົາທາງນີ້ໃຫ້ແລ້ວກ່ອນ.
ແມ່ນ ພໍດີຈັງຫວະເຮົາກໍເຮັດທາງອື່ນລໍຖ້າ.
ແມ່ນ ຖືກຕ້ອງ
ເນາະ.
ເຈົ້າລະວັງໃນຕູ້
ມັນເປັນຫຍັງ?
ມື້ເຊົ້ານີ້ຂ້ອຍເກືອບ
ໂອ້ ເກີບຂ້ອຍບໍ່ມື່ນ ເຫັນບໍ່? ເກີບຂ້ອຍ ເກີບເຈົ້າພັດມື່ນ. ອໍ ມັນຍັງແປກແທ້ອັນນີ້.
ມື້ເຊົ້ານີ້
ແປັບໜຶ່ງ ແປັບໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ດຽວຕຸສິດຮັບສາຍໂທລະສັບກ່ອນ. <laughs> ຕູ້ ກີ້ນີ້ກະຮັບໂທລະສັບ
ໂດຍ
ຈາກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຢູ່ທາງອ້າຍຮັກເຮົາ ພໍ່ຮັກຂອງນ້ອງກຸ້ງນ້ອງແກມຫັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນໂທມາ ເພິ່ນຖາມເລື່ອງນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ.
ເລື່ອງເຮືອນເລື່ອງຊານ
ໂດຍ.
ກໍເລື່ອງວຽກເລື່ອງງານເຮົາເນາະ ແລ້ວກໍຖາມໄຖ່ແຕ່ລະມື້ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກັນຫຍັງຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ຄິດຮອດກັນ ຄິດຮອດກັນ ວ່າຊັ້ນຕູ້ເນາະ.
ເວລາວ່າງກໍທັກໂທມາຫຼິ້ນນຳ.
ແມ່ນ ອ່ະ ເຮົາຊິເຂົ້າມາຕໍ່ເຂົ້າເລື່ອງເຮືອນຂອງສາວບົວບາດນີ້ຕູ້.
ນີ້ບໍ່ຫ້ອງເພິ່ນທີ່ເພິ່ນຈອງໄວ້ນີ້?
ປ້າ ມື້ເຊົ້ານີ້
ບລັອກກ້ອນດຽວ
ມື້ເຊົ້ານີ້ມາເບິ່ງຍັງບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນຊ້ຳ ມາບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຫ້ອງຕາມຫ້ອງພີ່ນ້ອງ. ຫ້ອງສາວບົວຈອງໄວ້ນີ້ເນາະ.
ເນາະ ເບິ່ງເຈົ້າເຂົ້າຫ້ອງນັ້ນບໍ່? ລອງເຂົ້າເບິ່ງດູຕູ້.
ເຂົ້າບໍ່ໄດ້ຕູ້.
ຮະ?
ບໍ່ໄດ້.
ປ້າ ຫ້ອງ ໂອ້ ຫ້ອງນີ້ກະ ຫ້ອງນີ້ກະ
ຄືວ່າຕູ້ ພໍດີເລີຍເນາະ.
ເພິ່ນເທຄານ ເພິ່ນຊິເອົາຕໍ່ຈົນແລ້ວເດີ ໄປຈັກອັນນີ້ມື້ນີ້.
ຢ້ານຢູ່ເດີຕູ້ ເຊົ້ານີ້ຍັງ ມັດເຫຼັກຢູ່ເລີຍ.
ເນາະ ພໍເບິ່ງນີ້ເທຄານນີ້ ພັກທ່ຽງໜ້ອຍໜຶ່ງມັນແຂງໂຕ ຈັກວ່າຊິ
ຢຽບເລີຍຈັກເນາະ
ຕໍ່ເລີຍໄປຈັກອັນນີ້.
ຫ້ອງນີ້ກໍກວ້າງນີ້.
ໃຊ້ເຂົ້າໄປເບິ່ງດູ ເຂົ້າໄດ້ບໍ່ຕູ້?
ໄດ້ ໄດ້ຢູ່ເນາະ. ພໍດີນອນເລີຍເນາະ. ນີ້ກໍວາງຕຽງ
ໃສ ມຸມໃດວາງຕຽງຕູ້?
ສົມມຸດເນາະ ສົມມຸດ
ມຸມໃດກໍໄດ້ເນາະ.
ໄດ້ກໍໄດ້ ແຕ່ນີ້ກໍໄດ້.
ປິ່ນຫົວໄປທາງໃດ? ປິ່ນໄປທາງໂປ່ງອຽມພຸ້ນບໍ່? ປິ່ນທາງພຸ້ນບໍ່? ຫຼືວ່າປິ່ນຂຶ້ນມາທາງພີ້?
ຈັ່ງວ່າເດີເນາະ ມັນຕ້ອງ
ຕຽງມັນຕ້ອງຍາວມານີ້ນີ້ເດ້ຕູ້.
ເຫຼືອພີ້ກໍໄດ້ຄືກັນເນາະ ແຕ່ຜູ້ ຈັ່ງຊີ້ກໍໄດ້
ແລ້ວແຕ່ເນາະ
ແລ້ວແຕ່ ຫຼືວ່າມັນກໍມີເຄັດລັບຄືກັນບໍ່ນີ້
<laughs>
ນີ້ກໍ
ຫຼືວ່າປິ່ນຫົວໃສ່ໂປ່ງອຽມບໍ່? ປິ່ນຫົວໃສ່ໂປ່ງອຽມ ເອົາອັນ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ເອົາຫົວຕຽງປິ່ນມາທາງນີ້ບໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ?
ຄືຫັນຫົວເຂົ້າ
ແມ່ນເນາະ ຫຼືວ່າຊິປິ່ນຫົວໄປທາງຕູ້ຄຳພຸ້ນ
ເນາະ
ແລ້ວກະອັນ ເວລາເຮົາໄຂໂປ່ງອອກໂປ່ງອຽມກະ ເຮົາກໍນອນຂ້າງ
ອັນນີ້ເປັນຕູ້
ແຕ່ວ່າມັນ ແຕ່ວ່າເປັນໄປໄດ້ກະ ເວລານອນກາງຄ່ຳກາງຄືນກະນີ້ມີແຕ່ຜູ້ຍິງເນາະ.
ກໍໄດ້ເນາະ ໂດຍ
ບໍ່ເປັນຕາໄຂວ່າຊັ້ນຊະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ແມ່ນ
ເພາະວ່າເປັນເຮືອນຕ່ຳເດ້.
ແມ່ນ
ເພາະວ່າໄຂກະປ້ອນໜ້າພະໂລຂຶ້ນມາເດ້ເນາະ.
ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ປະມານນີ້
ອັນນີ້ເນາະ ປ້ອນໜ້າຂຶ້ນມາໂລດ ມືແຍ່ຂຶ້ນມາໂລດ ໂອ້ຍ
ຕື່ນອີກແລ້ວເນາະ.
ຕື່ນອີກແລ້ວເນາະ ບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ເທຄານຮຽບຮ້ອຍ
ເນາະ ລວດເລັວທັນໃຈອີ່ຫຼີເນາະ.
ລວດເລັວ ລວດເລັວ.
ເສຍແຕ່ວ່າດິນເຮົາມັນຢາກຊ້າເນາະ.
ເສຍແຕ່ດິນຊ້າໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ແຕ່ວ່າເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຢຸດເນາະ.
ໂດຍ.
ດຽວມື້ອື່ນນີ້ ຄິດວ່າຈະເອົາ
ແຮ່
ແຮ່
ຊາຍ
ຊາຍ
ຕາໜ່າງ
ຕາໜ່າງ
ປູພື້ນ
ມາເຂົ້າ
ເທຄານ
ເທຄານ
ເທພື້ນເລີຍເນາະຕູ້ເນາະ. ໄປ
ຄັກປານຫຍັງໄວເນາະ ຕູ້ຄຳເນາະ. ນີ້ເພິ່ນກໍເບິ່ງ
ໃກ້ຊິແຫ້ງແລ້ວຕູ້ເອີຍ. ໂອ້ ບໍ່ອີ່ມແລ້ວບໍ່?
ອີ່ມແລ້ວ
ຮຽບຮ້ອຍ. ອີ່ມນີ້ຄືເຂົ້າງານບໍ່ນີ້?
ບໍ່ ມາເບິ່ງງານເດັກນ້ອຍນະ.
ໂອ້ ມາເຊັກເບິ່ງບໍ່?
ມາເຊັກເບິ່ງຫົວມັນເນີ.
ໂອ້ ເພິ່ນ ບອຍເພິ່ນລະອຽດເນາະ.
เช็คเบิ่ง กินข้าวอิ่มแล้วมาเช็คเบิ่งก่อน
เรื่องข้าวเด้
คือบ่ย่านตกย่านหยังแค่ไต่ไปรถแท้นี่บ่เนาะ
คุยเละเละอยู่กันเนาะ
แม่น อันนี้นี่ข่อยคิดว่าหากะเฮ็ดนี่ อันนี้ก็แม่นบ่ อันเหยียบนี่ก็ได้
แม่น
แปลว่าเก็บเอาส้นไม้ส้นหยังที่เพิ่นตัดหั้นนะ
มีประโยชน์เบิดเนาะ
แต่ว่าไม้เศษนะอันนี้เนาะ
แม่น
โอ้ เขาเอิ้นว่าความสามารถเฉพาะโต
แม่น อันไหนพอเฮ็ดได้เฮ็ดไปก่อน
แก้ไขก่อน
แก้ไข
เนาะ
นี่ อันนี้ก็เทคานคือกันบ่
เทแล้วนี่
โอ้
อันนี้แบ่งกันคนละห้องบ่ หรือว่าแนวใดอันนี้
อันใด
พากันก่อนี่
เฮ็ดนำกัน
เฮ็ดช่อยกัน
แล้วช่วยเหลือกัน
โอ้ ยันว่า เอ้า ข่อยเอาห้องนี้เด้อ เจ้าเอาห้องนี้
สามัคคีกัน
ไว้ก่อนจ้ะ
สามัคคี สามัคคีเนาะ
สามัคคีกัน
สามัคคี
ดีๆ พี่น้อง แต่พอจังไวเนาะตู้เนาะ
แม่น
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเลย
มื้อเช้ายังตัดไอ้วงกบอยู่เลย
ไวอีหลีเนาะ ของแนวกิน กินก็กินอิ่มคักเลยว่าเนาะ เต็มที่เหรอ
แฮงกัน
แฮงก็เต็มกันเลย
อยู่ห่มอีกบัด
แม่น มื้ออื่นนี่ มาบัดนี้สิเห็น
บ่ได้แบบนี้แหละ
บ่ได้แบบนี้แล้วบาดนี้
คือสิเกลี้ยงแล้วพี่น้องเอ้ย
มื้อฮื้อนี่เกลี้ยงมันลึดบาดนี้
ก้อนอิฐก้อนปูนบ่มีแล้ว
เนาะ แต่ก็โบกเบรกให้เบิ่งเลยบาดนี้ พี่น้องเอ้ย จินตนาการเห็นเฮือนสาวบัวนี่งามอีหลีเนาะ อ่ะ ประมาณนี้บ่ตุ๊
เนาะ ประมาณนี้เนาะ
เนาะ
ไป
เฮาสิได้ขอโต
จบคลิป ไปกินข้าวกินน้ำแล้วก็
กลับไปหาน้องนุ่น
น้องนุ่นกัน
จ้ะ พี่น้องเอ้ยเนาะ ไป เอา สิได้จบคลิปแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอโตอำลาพาจากพี่น้องไปแหละบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณเด้อหลายๆ คนหลายๆ ท่านที่คอยติดตามรับชม และก็เป็นกำลังใจให้ทางตุสิทธิ์ และก็ครอบครัวสาวบัว และก็ทีมงานของช่างแก้วเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเนาะ ฝากแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาให้แหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตุสิทธิ์ในคลิปต่อๆ ไป แล้วก็ฝากอีกพี่น้อง ฝากอีก ถ้าหากว่าผู้ใดอยากช่วยเหลือครอบครัวสาวบัวเนาะ ว่าสิเป็นวัตถุเงินคำสิ่งของเนาะ หรือว่าอาหารอย่างต่างๆ เนาะ ก็ช่วยเหลือเข้ามาได้ ก็เพราะว่างบสร้างเฮือนของสาวบัวนี่ก็แบบว่าก็ยังต้องการอยู่เนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากช่วยก็ติดต่อมาหาเด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยแล้วก็ขอบใจหลายๆ ขอบใจทางอ้ายใหญ่ อ้ายฮักเฮาอยู่ทางต่างประเทศ พ่อฮักของน้องกุ้งน้องแกมพี่น้องที่เพิ่นช่วยเหลือเข้ามาสร้างทุกสิ่งทุกอย่างนี่เนาะพี่น้องเนาะ โดยพี่น้องเอ้ย กะสุดท้ายนี่เนาะ ก็สิได้ขอตัวอำลาพาจาก ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อ